10 ความจริงสูงสุดที่ทุกคนควรตระหนัก ข้อ 1 แท้จริงแล้วสุขทุกข์ไม่ได้เกิดจากใครทำ ไม่ได้เกิดจากปัจจัยภายนอก แต่เกิดจากการกระทบกันของตาหูจมูกลิ้นกายใจ ปัจจัยภายนอกเป็นเพียงตัวแปร ปัจจัยภายในได้แก่สติ สาเหตุใหญ่ถ้าสติไม่แข็งแรง ไม่ว่าจะอยู่ในสถานะใด เป็นใครมาจากไหน ก็มีความทุกข์ได้ทั้งสิ้น เมื่อสติแข็งแรงย่อมเห็นกระบวนการทำงานของตาหูจมูกลิ้นกายใจ เมื่อเห็นกระบวนการดังกล่าว จิตย่อมไม่เสวยอารมณ์ อันเป็นต้นเหตุของสุขทุกข์ สุขทุกข์จึงถูกปรับสมดุลให้อยู่ในภาวะเป็นกลาง สิ่งนี้เรียกว่าความเบิกบาน ข้อที่ 2 ความเป็นเราเป็นเขา คือกระบวนการปรุงแต่งของจิต แท้จริงแล้วตัวเราไม่มีอยู่ คำว่าตัวเราไม่มีอยู่นี้ ไม่ใช่คำอุปมาอุปไมย แต่เป็นสิ่งที่สามารถตรวจสอบได้เองจากการฝึกจิต ความเป็นตัวเรานั้นเปรียบเหมือนรถยนต์หนึ่งคัน เมื่อจับล้อไว้ทางหนึ่ง เครื่องยนต์ไว้ทางหนึ่ง ประตูตัวถังไว้ทางหนึ่ง เมื่อจับแยกส่วนได้เช่นนี้ สภาพความเป็นรถยนต์ก็หมดไป เมื่อฝึกสติจนแยกกายความคิดและจิตออกจากกันได้ ความเป็นตัวเราก็หมดไปด้วย เมื่อความเป็นตัวเราหมดไป ผู้ยึดมั่นถือมั่นก็หมดไปด้วย ความทุกข์ทั้งปวงก็เป็นอันยุติ ข้อที่ 3 เราทั้งหลาย ล้วนเกิดมานับล้าน ล้านชาติ เป็นจำนวนที่นับไม่ได้ เคยเกิดเป็นคนรวยคนจน ราชาพระยาจก เป็นคนฉลาด เป็นคนโง่เขลา เป็นคนพิการ เป็นคนรูปงาม เป็นชาย เป็นหญิง เป็นกระเทย เป็นทอม เป็นนักบุญ เป็นมหาโจร เคยเกิดเป็นสัตว์เดรัจฉาน สัตว์นรก เปรต อสุรกาย เทวดา เคยเป็นมาทุกอย่าง ดังนั้นชาตินี้เกิดมาดี ก็ไม่ได้แปลว่าชาติหน้าจะดี ชาตินี้อาจเป็นมหาเศรษฐี ชาติหน้าอาจเกิดเป็นสัตว์นรก ชาตินี้อาจเป็นเดรัจฉาน ชาติหน้าอาจเกิดเป็นมนุษย์ อยู่ในตระกูลสูงก็เป็นได้ ตราบใดที่ยังเวียนว่ายตายเกิด จงอย่าลำพองใจ ว่าเรานั้นดีแล้วประเสริฐแล้ว เพราะแท้จริงไม่มีใครเลยที่ดีกว่าใคร ทุกคนล้วนอยู่ในความสุ่มเสี่ยงทั้งสิ้น ข้อที่ 4 จิตสุดท้ายก่อนตาย เป็นสิ่งชี้ชัดว่าชาติหน้าเราจะไปเกิดเป็นอะไร ขณะที่จิตสุดท้ายก็เป็นสิ่งที่ควบคุมได้ยากที่สุด ในวินาทีสุดท้ายความเศร้า ความกลัว ความสงสัย การยึดติด และความเจ็บปวด สิ่งเหล่านี้จะดึงมนุษย์ให้ไปปฏิสนธิจิตในภูมิเบื้องต่ำ ได้แก่นรก เปรต อสุรกาย เดรัจฉาน พระพุทธเจ้าตรัสว่า ผู้ที่ได้เกิดเป็นมนุษย์อีกครั้งหลังจากตายไปแล้วนั้น มีเท่าจำนวนเม็ดทรายที่ปลายนิ้ว ส่วนทรายที่เหลือบนปฐพีเทียบได้กับผู้ที่ตายแล้วไปจุติในอบายภูมิ ถ้าเทียบเป็นเปอร์เซ็นต์แล้วคงน้อยกว่า 0.000001% นั่นเท่ากับว่า เป็นไปได้มากเหลือเกินว่าคนทั้งหมดที่เรารู้จัก จะไม่มีใครเลยที่จะได้กลับมาเกิดเป็นมนุษย์อีก ไม่เว้นแม้กระทั่งเราเอง ข้อที่ 5 ชีวิตที่เราเห็นอยู่เป็นชีวิตชั่วคราว เมื่อเราตายสิ่งที่เราหามาด้วยความลำบาก สิ่งที่เราเคยมั่นหมายว่าสำคัญ ทั้งความสามารถเกียรติภูมิลูกเมียผัว ญาติพี่น้อง เพื่อนมิตรสหายหน้าที่การงาน สมบัติพัสถาน เงินทองบ้านช่องที่ดิน ความภาคภูมิใจทั้งหมดนี้ ไม่มีอะไรเลยที่เราสามารถนำติดตัวไปได้ คำถามสำคัญที่เราควรต้องติดคือ ทุกวันนี้เราใช้เวลาที่มีเพื่อสิ่งใด แน่นอนว่าเวลาเกือบทั้งหมดของเรา มุ่งไปสู่สิ่งที่เราไม่สามารถนำติดตัวไปได้เหล่านี้ คือเรื่องอันตรายที่เราสมควรปรับเปลี่ยนพฤติกรรมอย่างเร่งด่วน ข้อที่ 6 บุญบาปเป็นของมีจริง ทุกการกระทำของเราย่อมส่งผลสะท้อนกลับ ไม่มีวันนี้ก็วันหน้า ไม่ชาตินี้ก็ชาติหน้า คำพูดและการกระทำจึงเป็นสิ่งสำคัญมากกว่าที่เราคิด พูดสิ่งใดทำสิ่งใดลงไป มิได้จารึกไว้เพียงโลกนี้ หากแต่มันจะจารึกไว้ในสังสารวัฏในจิตของเรา และเราจะต้องเป็นผู้รับผลแห่งการกระทำของตนเอง และเราจะต้องเป็นผู้รับผลแห่งการกระทำของตนเองด้วย ตลอดการเวียนว่ายตายเกิด ดังนั้นจงระวังคำพูด และการกระทำของเราไว้ให้มากกว่าที่เป็นอยู่ ข้อที่ 7 ทุกคนที่เราเห็นพ่อแม่พี่น้อง ญาติเพื่อนฝูง มิตรสหายผู้คน ทั้งคนที่รู้จักและก็ไม่รู้จัก ตลอดการเวียนว่ายตายเกิดไม่มีใครเลยที่ไม่รู้จักกัน ไม่มีใครเลยที่ไม่เกี่ยวข้องกัน และตราบใดที่เรายังเวียนว่ายตายเกิด เราและเขาจะได้พบกันอีก ไม่ว่าในฐานะใดฐานะหนึ่ง ทำดีกับเขาวันนี้ จะพบกันในเส้นทางที่ดีทำร้ายเขาในวันนี้ ก็จะต้องตามจองเวรกันต่อไป ไม่สิ้นสุด ดังนั้นคำว่าเพื่อนร่วมทุกข์เกิดมาแก่เจ็บตาย จึงเป็นคำที่มีนัยสำคัญกว่าที่เราคิดไว้หลายเท่า จงมองผู้อื่นให้เหมือนครอบครัวของท่าน นั่นคือหนทางที่ดีที่สุด ข้อที่ 8 เมื่อการเวียนว่ายตายเกิดมีจริง การบริหารจัดการชีวิตของเราก็สมควร จะเป็นการบริหารจัดการชีวิตที่ครอบคลุมทุกมิติ ไม่เน้นหนักในชาติใดชาติหนึ่ง ชาตินี้ก็ต้องกินต้องใช้ แต่ชาติหน้าก็ต้องเผื่อเหลือเผื่อขาด กิจกรรมบางอย่าง อาจส่งผลดีสูงสุดในชาตินี้ แต่ชาติหน้าอาจทำให้ท่านไม่เหลืออะไรเลยแม้แต่อัตภาพความเป็นมนุษย์ ดังนั้นในทุกๆวัน เราควรถามตนเอง ว่าวันนี้เราได้เตรียมเสบียงไว้เลี้ยงตัวในชาติหน้าบ้างแล้วหรือยัง ข้อที่ 9 เวลาที่เราเห็นตรงหน้ามีเพียงปัจจุบัน วินาทีต่อวินาที เมื่อเวลาเคลื่อนเลยไปไม่มีใครสามารถนำช่วงเวลานั้นกลับมาใช้ซ้ำได้ อดีตไม่มีจริง เพราะอดีตคือภาพจำที่เรานำมาคิดซ้ำในเวลาปัจจุบัน ส่วนอนาคตก็ไม่มีจริง เพราะอนาคตก็คือการปรุงแต่งในปัจจุบันของเรา จงจำไว้เสมอ ชีวิตคือเรื่องสดใหม่ ตัวท่านมีอยู่เพียงปัจจุบันการอยู่ร่วมกับปัจจุบัน จะช่วยแก้ปัญหาทุกอย่างในชีวิตของท่าน และนี่คือกุญแจเพียงดอกเดียว ที่จะไขความลับของชีวิต จงอยู่กับปัจจุบันจนถึงที่สุด มีสติและสัมปชัญญะ แล้วชีวิตจะเป็นของท่านอย่างแท้จริง ข้อที่ 10 เป้าหมายของการเกิดเป็นมนุษย์คืออะไร บางคนบอกว่าฉันเกิดมาเพื่อมีความสุข บางคนบอกว่าฉันเกิดมาเพื่อสร้างสิ่งดีงามไว้ให้โลก บางคนบอกว่าฉันเกิดมาเพื่อคนที่ฉันรัก นั่นก็เป็นสิ่งที่จะคิดกันไปตามภูมิปัญญา แต่ละคนก็มีเป้าหมายชีวิตที่แตกต่างกันไป แต่สำหรับพระพุทธเจ้า ท่านได้ฝากเป้าหมาย ไว้ให้กับมนุษยชาติอย่างชัดเจน เป้าหมายของการเกิดเป็นมนุษย์ ในทัศนะของพระพุทธเจ้า ก็คือการดับกิเลส และทำที่สุดแห่งทุกข์ให้แจ้ง คือการดับความไม่รู้หรืออวิชชา อันเป็นต้นเหตุแห่งความเวียนว่ายตายเกิดตลอดกาล เวียนว่ายตายเกิดในสังสารวัฏ ขอให้เชื่อเถอะว่าเราเคยตั้งเป้าหมายชีวิตมาแล้วนับไม่ถ้วน และขอให้เชื่อเถอะว่าทุกเป้าหมาย ทุกความปรารถนาทุกความสำเร็จ ทุกความอยากมีอยากดี อยากได้อยากเป็น เราล้วนเคยบรรลุมาแล้ว ก่อนหน้านี้ทั้งสิ้น คงหลงเหลือเพียงเป้าหมายเดียวเท่านั้น ที่เรายังไม่เคยบรรลุ นั่นคือเป้าหมายแห่งการไม่เกิดไม่ตาย เช่นนั้นแล้วถ้าชาตินี้เรายังตั้งเป้าหมายเก่าๆ ซ้ำๆเดิมๆ ชีวิตของเราคงไม่ต่างอะไรกับนิยาม น้ำเน่าที่นำมาเล่าซ้ำๆ เปลี่ยนแต่เพียงชื่อแท้หน้าตาเสื้อผ้าหน้าผม แต่ทุกอย่างก็ยังวนเวียนอยู่ในวังวนเก่าๆ เช่นนี้แล้วการเกิดมาของเราคงเป็นการเกิดที่ไร้ค่า จงหยุดคิดพินิจใคร่ครวญ ด้วยสัมปชัญญะของท่าน อัตภาพความเป็นมนุษย์คือสิ่งที่ล้ำค่า อันหาที่สุดมิได้ ทุกวันนี้ท่านกำลังใช้สิ่งล้ำค่าที่ว่านี้ เพื่อแสวงหาสิ่งใดอยู่หรือ ขออนุโมทนาบุญกับทุกๆท่าน ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบแล้วในศาสนาพุทธทุกๆองค์ ท่านผู้มีศีลใฝ่ธรรมใฝ่เจริญภาวนา ในฐานะที่ท่านอยู่ในเส้นทางที่ควรจะเป็น ในการที่ได้เกิดมาเป็นมนุษย์ในชาตินี้